ครับ สวัสดีครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้เราอยู่กับ คลัตช์นะครับ เป็นคลัตช์ระบบอัตโนมัตินะครับ สืบเนื่องมาจากหลายวันก่อนมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งถามกันมาว่า ประกอบชุดคลัตช์แรงเหวี่ยงเข้ากับเสื้อคลัตช์ แล้วพบเจอปัญหา ไม่มีระยะฟรีนะครับ ประกอบไปแล้วมัน ประกอบเข้าไปแล้วล็อกน็อต ทุกอย่างจับตัวเป็นชิ้นเดียวกัน ไม่มีระยะฟรี ซึ่งโดยปกติทั่วไปนะครับ เจ้าตัว คลัตช์แรงเหวี่ยงกับจานคลัตช์เนี่ยมันจะทำงานอิสระแยกกันนะครับ มันจะทำงานร่วมกันก็ต่อเมื่อรอบเครื่องยนต์ ถึงจุดที่เหมาะสมนะครับ กล่าวคือเวลาที่เครื่องยนต์หมุนเนี่ย มันจะเกิดแรงเหวี่ยงหนีศูนย์ เมื่อเกิดแรงเหวี่ยงหนีศูนย์คลัตช์มันก็จะอ้าขยายตัว มาจับกับเจ้าตัวจานคลัตช์ จากนั้นก็ส่งถ่ายกำลังมาหาเจ้าตัวคลัตช์ชุดหลัง แต่ในที่นี้นะครับ เมื่อเราประกอบชุดคลัตช์เข้าไปเนี่ยทุกอย่าง มันเกิดการล็อกตาย ปัญหาลักษณะแบบนี้จะเกิดขึ้นได้หลายกรณีนะครับ แต่ในส่วนของคันนี้ เราก็ยังไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร จึงทำให้ ชุดชุดคลัตช์กับจานคลัตช์จับตัวเป็นชิ้นเดียวกัน เราจะเป็นจะต้องรื้อ ส่วนนี้ออกมาเพื่อเช็ค อุปกรณ์ภายใน เดี๋ยวจะรื้อออกมาให้เพื่อนๆชมว่า มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เจ้าตัวคลัตช์ของรถจักรยานยนต์ที่เป็นคลัตช์อัตโนมัติเนี่ย สองส่วนเนี่ย เวลาที่เราประกอบเข้าไปเนี่ย มันจะต้องทำงานอิสระแยกกันได้นะครับ คือหลักการ คือมันจะต้องหมุนฟรีได้ จะ หมุนแบบนี้ไม่ได้นะครับ จะไปพร้อมกันไม่ได้ ขนาดคลายน็อตออกมาแล้วมันยัง หมุนตามกันอยู่ ขนาดขนาดเราขนาดเราคลายคลายน็อตแล้วมันยังก็ยังหมุนตามกันอยู่นะครับ ถอดออกมาก็ ยังไม่พบความเสียหายของเจ้าตัว คลัตช์นะครับ โดยปกติทั่วไปเนี่ย มันจะหมุนฟรี อ๋อ เห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วครับ อยู่ด้านในนะครับ ด้านในเนี่ยมันจะเป็น ที่อยู่ของ ลูกปืนสตาร์ท ของคันนี้ลูกปืนสตาร์ทแตก เดี๋ยวต้องเลื้อยออกมาดูชัดๆครับ คือมองมองมองจาก ด้านนอกด้านนอกไม่เห็นนะแต่ที่ผมมองเนี่ยเห็นแล้วครับ ลูกปืนสตาร์ทนะครับ ลูกปืนสตาร์ท มีลูกปืนสตาร์ทลูกหนึ่ง มันหลุดออกจากเบ้าครับ หลุดออกจากเบ้า เดี๋ยวจะต้องถอดจานคลัตช์ออกมา เพื่อนๆจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น ครับ เพื่อ ให้มองเห็นความเสียหายที่ชัดเจน เดี๋ยวเราจะถอด ชุด กลไก One Way Start ออกมาให้เพื่อนชมนะครับ ก็ไม่บ่อยครับ ปัญหาเจอ ที่เสียจาก One Way Start เนี่ย นี่ครับเพิ่งเคยเห็นเป็นเคสแรกนะครับ เพราะว่า โดยปกติทั่วไปเนี่ย ถ้า One Way Start เสียเนี่ย มันจะ มันจะ start ลื่นครับ อันนี้ เป็นกรณีศึกษาเลยนะครับ ครับเมื่อเราแกะ เจ้าตัวฝาครอบลูกปืน one way start มาเราก็จะเห็นว่ามีลูกปืนลูกหนึ่ง มันนอนลงครับมันไม่ได้มันมันไม่ได้ตั้งขึ้นเหมือนเพื่อนๆ ไอ้เจ้าลูกปืนที่มันนอนลงแล้วมันอยู่ผิดเพี้ยนตำแหน่งนี่แหละครับ มันก็เลยทำให้ คลัตช์ก้อน มันจับกันกับจานคลัตช์ ครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆกันนิดนึงว่า สาเหตุที่ทำให้เจ้าตัว One Way Start หรือ Cut Start พังนี่ เกิดจากอะไรนะครับ ก็ดูลักษณะรูปลักษณ์ภายนอกของเจ้าตัว เจ ดี Cut ตัวนี้นะครับ มีการ ผ่านการเปลี่ยน มาใหม่ หมาดๆเลยนะครับหมาดๆเลยนะครับสืบประวัติจากลูกค้ามาแล้ว ลูกค้าก็ได้นำชุดเก่ามาให้เราดู ก็เนื่องจากว่า เจ ดี Cut ชุดเก่าเนี่ยมัน ผ่านการใช้ใช้งานไปนานๆเนี่ย มันโดนผ้าคลัตช์กินจนสึกเลยทำให้คลัตช์ลื่น ลูกค้าก็เลยจัดการเปลี่ยน เปลี่ยนชุดนี้ออกนะครับเปลี่ยนชุดนี้ออก โดยนำชุดนี้มาแทนพร้อมพร้อมกับ ชุดคลัตช์ก้อนด้วย ทีเนี้ย อะไรชุดนี้นะครับ เจ้าตัวคลัตช์สตาร์ทหรือ one way start เนี่ย ตามที่เราเคยซ่อมรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งสองห้า ที่เป็นระบบคาร์บูเรเตอร์มานะครับ ยังไม่เคยพบเจอปัญหา ลูกปืนสตาร์ทคลัตช์สตาร์ทของรถ ที่เป็น standard เสียสักคันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเคสเคสแรกเลย จึงพอจะสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังสั้นๆคร่าวๆว่า สาเหตุที่มันเสียมันพังเนี่ยเกิดจากอุปกรณ์ชุดนี้เป็นของ เทียมนะครับของเทียม สำหรับวิธีการแก้ไขปัญหา วิธีที่ดีที่สุดนะครับ เปลี่ยน ชุดนี้นะครับเปลี่ยนชุดนี้เป็นของแท้เบิกศูนย์ให้เพื่อนๆดูคลิปนี้เป็นแนวทางครับการที่จะเลือกซื้ออะไหล่ชิ้นส่วน เกี่ยวกับเครื่องยนต์ ถ้าสามารถเลือกได้นะครับสามารถเลือกได้ ให้เลือกซื้อของแท้ เว้นแต่ว่าเราไม่สามารถเลือกได้นะครับครับในส่วนของเคสนี้เพื่อให้ลูกค้า เพื่อช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของลูกค้า เราจะใช้ เจ ดี Cut ตัวเดิมติดรถ จะยังคงไม่ไปเบิกของใหม่มานะครับ เพราะว่าเรามั่นใจในอุปกรณ์ภายในว่า ยังใช้งานได้อีกหลายปี ก็คงจะมีปัญหาอยู่ที่ร่อง จานคลัตช์ ผ่านการใช้งานมา หลายปีมันก็จะเป็นร่องแบบนี้นะครับนี่คือปัญหาที่เราจะแก้ไข เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหานิดนึงครับ โดยปกติแล้วเราจะสวมคลัตช์ก้อนเข้าไปกับ เจ ดี คลัตช์ในลักษณะแบบนี้ แต่วันนี้เราจะไม่ทำแบบนี้ครับเพราะว่า เจ ดี คลัตช์เรามีปัญหาสึกหรอเยอะ ก่อนที่เราจะสวมคลัตช์ก้อนเข้าไปยัง เจ ดี คลัตช์เนี่ย แนะนำเป็นเทคนิคแบบบ้านๆครับ บริเวณนี้ให้เราหาแหวนมาเสริม ในลักษณะแบบนี้นะครับ เสริมขึ้นมาอีกนิดนึง เมื่อเราเสริมแหวนในลักษณะแบบนี้ มันจะเป็นการขยับตำแหน่งของ คลัตช์ก้อน จากที่มันเคยอยู่ อยู่ลึกประมาณนี้ พอมีการเสริมแหวนมันก็จะขยับขึ้นมานิดนึงแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ครับ ขยับมาเราต้องการให้มันขยับมาแค่ประมาณสัก ครึ่งมิล เพื่อเราต้องการจะใช้พื้นที่ มันจะมีบริเวณเป็นหลุมและบริเวณที่ไม่เป็นหลุมครับเราจะใช้พื้นที่ ตัวที่ไม่เป็นหลุม ให้ผ้าคลัตช์จับกับจานคลัตช์ได้ดีดีขึ้นกว่าเดิม คงจะพอเข้าใจนะครับ ปกติก็มันจะอยู่ตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับ เมื่อเราเสริมแหวนมันก็จะขยับ ออกมานิดนึง เมื่อมันขยับออกมานิดนึงพื้นที่การจับมันก็จะดีขึ้น ก็ช่วยแก้ไขปัญหาคลัตช์ลื่นได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ สำหรับการเสริมแหวนนะครับเสริมแหวนหนาไปก็ไม่ดีนะครับหนาไป คลัตช์แรงเหวี่ยงของเรามันจะมาเบียดกับฝาครอบคลัตช์ ก็ควร จะเสริมให้ พอดิบพอดีนะครับ เสริมแล้วก็ลองปิดฝาครอบคลัตช์แล้วก็สตาร์ทดูว่ามันมีการเบียดการสีกันของ คลัตช์กับฝาครอบคลัตช์หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูการทำงานของคลัตช์ที่ดีนะครับ คลัตช์ที่ดีเนี่ยหลังจากที่เราประกอบเข้าไปแล้วไม่ว่าจะขันน็อตแน่นขนาดไหน มันจะต้องหมุนฟรีได้ แบบนี้นะครับ แต่ในที่นี้นะครับเมื่อเราประกอบชุดคลัตช์เข้าไปเนี่ยทุกอย่าง มันเกิดการล็อกตาย ครับผลที่ตามมาจากอาการที่ว่าคลัตช์ก้อนไม่สามารถหมุนฟรีได้เนี่ย จะเห็นได้ชัดๆเลยครับเวลาที่เราเข้าเกียร์หนึ่ง แล้วเราปล่อยเกียร์ รถมันจะดับนะครับ คือออกตัว ออกตัวดับแน่นอนครับถ้าเราไม่ประคองขาเกียร์ไว้ซึ่งมันจะสวนทางกับรถที่เป็นคลัตช์อัตโนมัตินะครับ โดยปกติแล้วคลัตช์อัตโนมัติเนี่ยเข้าเกียร์หนึ่ง คาไว้ปล่อยเกียร์จะไม่มีการดับ แต่ในเคสของรถคันนี้นะครับ เข้าเกียร์หนึ่งได้แต่ปล่อยเวลาจะปล่อยขาเกียร์ก็ต้องค่อยๆประคองครับเพื่อป้องกันไม่ให้ รถมันดับ นึกภาพรถที่เป็น คลัตช์สปอร์ตนะครับถ้าเราไม่กำคลัตช์ เวลาใส่เกียร์รถมันจะกระตุกดับ อาการก็จะประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสได้ถอดเปลี่ยนคลัตช์หรือประกอบคลัตช์ ควรให้ความสำคัญกับจุดนี้ด้วยนะครับ